โอ้ลืม
ตุง
โอ้ลืมถาม ตัววิ่ง ตัววิ่งหลวงตาตัววิ่ง
เด็กวิ่งเด็กวิ่งเดี๋ยว
เดี๋ยวแล้ววะเอา
วิ่ง 7ก็วิ่ง
วิ่ง7
8
7กับ8
วิ่ง7กับ8
เขียนไหมเพิ่ม
ไม่ฟังเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการครับหลวงตา
นมัสการครับ
เจริญพร เจริญพร
ระว่างวดวังหันเขาล็อก
มันก็
ติหลวงตางวดวังหัน
หลอกตัวมันยังออกอยู่
โอ้จะได้ว่าเพิ่นหลอกหลวงตา
ล็อก
อันคนภาคใต้
เด้ ล็อกแท้ๆแล้วเนาะ
หลอก
ออก 0 700เลยเนาะ
มันว่าหลอกเลย
ให้ หลวงตาให้ 70วิ่ง 7ออก700
วิ่ง7 ออก700 เนาะโมโหอยู่นี่ ไอ้ขี้คลอกเฮ้ยระวัง
มันไกลจะออกแต่มันมาถามเลขวิ่งโอ้เสือโลดว่าเรา6ไอ้70หมดไอ้ 00ไอ้0น่ะนะว่า
เออ อืม
ไอ้0กับไอ้1
วิ่ง0กับวิ่ง1
อืม
แต่ว่า2ตัวนี่ให้70คือหลวงตาคือว่า700
โอ้
เอา
บ่คิดว่ามันจะไปออกกันเนาะ
เนาะมันก็บ่ค่อยออกเลยแหละ00ว่านี่
โอ้ย0มันออกมาเรื่อยอยู่
แต่070ก็ยังพอใครน้ำตาเนาะ
คัน070ใครอยู่
เนาะ
น้ำพอยังสิได้รุ่นน้ำเนี่ยน้ำพอจะถือน้ำเนี่ย
070 007จังซี่สิพอ ตัด2ตัว70 นี่นะ
เลขหาบน่ะนะ 070น่ะนะ
เลข5เต็ม
070นี่เนาะ
พอพี่น้องน้ำถือน้ำแน่
มันเพิ่นไปออก700
ไว้
อันนี้
ไอ้
00มันถือแต่ผู้ถือกันแล้วเนาะ
คน ไอ้คนภาคใต้มันว่าโอ้ยเรื่องของพ่อก็ฮ่องกงอะไรวะ ก็มา ออกมันไอ้นั่นแล้วเดี๋ยว <laughs> เขาหรอก มันไปดูเด้ เดี๋ยวก็เชียงหายเนาะยามนั่นยามออกเลขเดี๋ยวหายเงียบ ฟังวิทยุมันว่า ตัดหายสองที่
ถ้าบ่ล็อกแล้วมันเสร็จเลย
ที่เสร็จอยู่ตัว
สิเสร็จอยู่ตัวเราอะ
ไปบ่รอดแล้ว
ไปบ่รอดแล้ว7ให้70 เนาะ
เจ็ดนั่นเนาะ
แต่ว่าตัววิ่งนี่ เราก็ให้7ด้วยเนาะ
7 7 0 0นำ
แม่นบ่ 0นำให้7กับ0เอางวดนี้ว่าจังไดบัดนี้หลวงตาได้คำนวณไว้หรือยัง
นี่คำนวณอันเดียวนี่เดี๋ยวคำนวณอีก
คำนวณไว้ อันเดียวเดี๋ยวเลย เอาใจเย็นเด้อพี่น้อง ยังคำนวณบ่ทันแล้ว หลวงตามีความฝันบ่งวดนี้
บ่ฝันบ่ทันบ่ได้นั่งเลยบ่ฝัน
โอ้งวดนี้บ่ฝันบ่ทันได้ฝัน เอา สูตรคำนวณนี่แหละ ให้พี่น้อง FC ไป เสี่ยงโชคเบิ่งก่อน เอา
ศูนย์เหลือ
งวดนี้
ศูนย์เหลือแล้วว่ะ
ศูนย์เหลือคือเก่าเราว่าคำนวณแล้ว
มันอยู่ใน10หล่นซะนี่
ฮะ
ฮะ ยังมาเนี่ยอะไรก็หลวงตา
โอ้ยฟังไม่ได้ก็อย่าฟังเลยอันนี้
เพราะว่านี่ก็วันที่10หลอนๆซะบ่เอาดิ
ได้ยินแต่ว่า10หล่อนๆ เอา
10หลอนๆก็10หลอนๆท่านแล้ว
10หล่อนๆก็เอา10หล่อนๆแล้วหลวงตา มีตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนไม่ตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยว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 ดูกัน
หลวงตาคำนวณแล้วเขียนใส่อัน
ดูกันเลข
มันตัวน้อยเนาะเดี๋ยว
ดูกันเลข
จะเขียนให้ FC เบิ่งใหม่ เขียนให้พี่น้องเบิ่งใหม่ นะให้เราไล่ก่อนเรากำลัง คำนวณที่จับคู่ให้ เดี๋ยว ให้เราคิดดีๆกันใจเย็นๆพี่น้อง น่าจะคำนวณแล้วรอหลวงตาจับคู่ให้เนาะ
976
ฮะ ว่านี่ก็หลวงตา
976
จับแล้วบ่นี่เอาเลยบ่
เขียนเลย
เขียนเลยบ่ครับ976
สามตัวไม่ใช่ชุดครับหลวงตา
เอา FC เขียนไปพร้อมๆกันเด้อ
สองตัว
976กับอันไหนอีกครับ976นี่3ตัว ผมเขียนโหลดเด้อนี่976มีจักหางครับ3ตัว
เดี๋ยว ตาม2 1มัน
ฮะ
ทางขวาไปซ้าย3 2 1
เอาให้เราไล่ดีๆกันแต่มีแล้วละตัวหนึ่ง976
มันนั่ง
เอา
สองตัวได้ครับ
เลขสองตัวนี่
ตัวใดก็ลองตา3ตัวเดี๋ยวผมเขียนไหมก่อน
ฮะ
976กับอีหยังก็
เดี๋ยวละเดี๋ยว
8ยังก็
8 8
หลวงตาว่าบ่หันไหม
8 5 6
852บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นบ่
857
หรือ 857
8 5 8 5 7
857ครับผมเขียนเลยเด้อ อ่ะ FC เขียนไปพร้อมๆกัน3ตัวมีอยู่2หางนะครับ976กับ857 9 7 6
เลขเรียงกับเลขตองนี่มันออกบ่อยๆเนาะ
8 5 7โอ้เขียน บ่ชัดปานใดเดี๋ยว เอามีสองหาง976กับ857สองตัวได้ครับ
สองตัว
สองโต้กับสองโต้
สองตัวกับสองตัวแล้วอันนี้สามตัวมีสองหางเดี๋ยวเด้อพี่น้องเขียนแล้วเทีเดียวค่อยเบิ่ง
สามตัว
สามตัวได้แล้ว
976
976กับ
857
857สองหางนะครับงวดนี้
976กับ 857
หลวงตาให้แล้ว
ทีนี้สองตัว
09ก็1ก็10 10หล่อนๆก็เก่าก็01 09
10ร้อนๆกับ09
10กับ09นั่น มีซ้ำนี่บ่หลวงตา
เอาตอนนั้นแหละ
อ่ะผมเขียนซ้ำนี่เนาะ อย่างละสองหางเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเขียน10ต้นก่อนแล้ววะ10กับ09อ้าวโอเค
เอาตัวอือเฮ้อไปนะของตาอือเฮ้อตัวเดียวน่ะ
เอา
อือเฮ้อแห้งน่ะนะ
วงกลมตัวไหนครับ
อือเฮ้อ08ว่าซั่น
อือฮือแบบงวดน่ะนะตัวเดียวบังกังอะนะ
เออ
มันก็สิขังก็สิ เข้าดีตัวครับ
มันก็09ก็10นี่แหละ
นะ ถึงสอง น้ำหนักซ้ำกันบ่หลวงตา
วงกลมตัวไหนครับหลวงตา
ต่อ
97
กัน
976 กับ875
ฮะ
857นี่วงกลมตัวไหนครับ
976ก็
976วงกลมเลย
กับ 857
9 8 5
วงกลมตัวไหนครับ
8 6 7เนี่ยนี่
ฮะ
โอ้บ่แม่น
857ครับที่บอกผมเขียน
8 5 7เนาะ
ครับ วงตัวไหนครับระหว่าง976กับ857
วงไปทั้งสองนั่นแหละ
เนี่ยซ้ำกันเบิดแล้วว่า สองตัวก็ซ้ำกันเอา
วงตัวตัวเลยเตี๋ย
วงตัวเลยเนาะ ฮักพี่เสียดายน้อง อ่ะ
อันนึงวงกลมต้องขีดขึ้นใต้เอา
ขีดตั้งแต่ก็ได้ตัว
นี่ละ เฮิบ เฮิบนั่น อันนี้วงกลมเลย เอาเร็วเร็วบานนี่พี่น้อง ได้เวลาดู ได้เวลาดูต้องเอาไปวางใกล้ๆหลวงตามันก็สิขัง มีแค่นี้เนาะหลวงตาเนาะ
เออ
ไม่มีเพิ่มเติม มาเบิ่งทางนี้เฮา
ตัวอือฮึนั่นน่ะ มีบ่ครับหลวงตา
บ่
มีพิเศษอีกบ่ครับ
ฮะ
บ่
เอ้า
มีบ่ครับพิเศษอ่ะ
บ่ต้องไปสอนเราดอกเดี๋ยว FC สิว่า
ตัวอือฮึนั่นน่ะ
ให้เท่านี้ก็ไม่เอาไม่พอใจสิว่าอีก นี่หลวงตาจ่องเด้อพี่น้อง976 857เลข3ตัวเนาะส่วน2ตัวก็1009แค่นั้น น้ำหนักซ้ำกันเบิด มันก็บ่หลายหรอกเอาพี่น้องไปตัดเอา976กับ857นั่นไปตัดเอา ให้ตัดให้บ่นี่
หืมตัดก็กรรไกรมาที่ล่ะ
ตัดให้ก็ที่7หาง6หาง
เอาบ่กรรไกรให้ตัด
เอาบ่แม่นตัดแบบนั้น
ติมาสิตัดเนาะ
ตัดออกจาก3ตัวนี่ไหม
ติ
976ก็ตัดเป็น97 96 ไปสิไหมแยก
มันแยกดิ เขาว่าแยกดิ
แยกนั่นละ
เออ
เอ้มานำกันนี่ สิได้ตีกันซะบ่นี่ <laughs> ตาแล้วหัวรอแล้วเอาพี่น้องไปตัดเอาเองเนาะ เอาไปแยกเอาเองไปตัดเอาเองนั่นละ
เออกลับหน้ากลับหลังเอา
มี ครับกลับหน้ากลับหลังเอาแล้วบอก
โต๊ะเต็งมันก็ได้แล้วงั้น
ตัวเต็งก็ได้แล้ว
ตัวตึงได้แล้ว
976นี่นะ
อืม
ได้แล้ว
เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งพี่น้อง
โอเคครับ
โอ้ลืมถาม ตัววิ่ง
เออ
หลวงตาตัววิ่ง
เด็กวิ่งเด็กวิ่ง วิ่ง 7ก็วิ่ง
วิ่ง7
8
7กับ8
วิ่ง7กับ8
เขียนไหมเพิ่ม นักตัวไหนครับหลวงตาวิ่งนี่7กับ8นี่
หนัก7
หนัก 7
นัก 7วงกลม7ตัวเดียว แต่ว่า8ก็อย่าลืมเด้อ วิ่ง7กับ8บนล่าง เบิ้งไหมบัดนี้พี่น้อง เบิ้งหันลืมถามเลขวิ่งแล้ว มา กล้องหนีบมือ
โอ้ยมันกัดมือเหรอวะ
กล้องกัดมือกล้องกัดมือบานี่เต็มเต็มครับพี่น้องเต็มเต็ม นี่ละเบิ้งไหมตัวเก่าละแต่ว่าตัววิ่ง ถามหลวงตาให้ไหม วิ่ง7กับ8แคปได้แคปไปเบิ้งครับพี่น้อง หมดเวลา